วันที่ 6 พฤษภาคม 65 ค่ะ ละมุดสาลี่ยักษ์ โอ้โห ไม่ได้มาดูหลายวัน สุกคาต้นค่ะ อันนี้ก็น่าจะตัดบ่มได้แล้ว ดกนะคะนี่ดก ดก หลายลูกอยู่ ดกค่ะ อันนี้ก็สุกแล้ว ว้าย <coughs> เดี๋ยวนะ เดี๋ยวจะลองแกะดูสิ แต่เคยกินแล้วค่ะ เนื้อข้างในหวานมาก หวานฉ่ำ อันนี้มันสุก สุกจน โอ้โห นี่ โอ้โห ลูกเยอะเลย เนี่ย ออกดอกอีกแล้ว โอ้โห เต็มเลย เดี๋ยวจะตอนไว้ หลายๆกิ่งอยู่ค่ะ เพราะว่ารสชาติเขาหวานฉ่ำ อร่อยมาก หวานเลยแหละ ละมุดสาลี่ยักษ์ค่ะ สวยๆค่ะ